สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเบนซ์ Streamline นะครับ อันนี้เรามาพบกับเจ้า Spartan Manor ปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นะครับ คุณปู่อายุ แปดสิบ ปีนะครับคันนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ เราทำรถเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เป็นคลิปที่ สาม นะครับ คลิปที่ หนึ่ง ที่ สอง เนี่ย เราไปย้อนดูใน YouTube ได้นะครับ ก็อันนั้นก็คือตอนแรก ๆ ที่เรานำรถเข้ามาเริ่ม restore ตอนแรก ๆ เป็นยังไงนะครับ คันนี้ก็จะเป็นดูความก้าวหน้าความคืบหน้าของคันนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็เริ่มจากด้านหน้านะครับ คันนี้เราก็มาติดตั้งแอร์นะครับ คันนี้เป็นแอร์บ้านนะครับ ยี่ห้อ Carrier นะครับ เป็นอินรุ่นอินเวอร์เตอร์ หมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆคันนะครับว่าคันนี้เนี่ยเราทำการอะไรไปบ้างนะครับ คันนี้รอบคันนะครับก็ หน้าตรงหน้าต่างกระจกเนี่ยเราก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ก็เป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ แล้วก็ ผิวพรรณภายนอกนี่เราก็ขัดใช้น้ำยาขัดอลูมิเนียมเกรดเครื่องบินนะครับ จากทางสหรัฐอเมริกา ทางประตูกลอนประตูเนี่ยเราก็เปลี่ยนมาเป็น ระบบ กดปุ่มนะครับ ใช้รหัสนะครับ ก็ทุกอย่างในตัวรถนี่นะครับ ภายนอกเนี่ยเราขัดใหม่ทั้งคันเลย หน้าต่างที่มีความเสียหายเราเปลี่ยนใหม่หมดเลย นะครับเดี๋ยวดูรอบๆก่อนนะครับ ยี่ห้อที่ เป็นโมเดล Spartan Manor นะครับ ตัวตัวแท็กนี้ก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวตัวตัวเพจตัวนี้ Power Plug นะครับ เป็นแบบกันน้ำนะครับ ตัวนี้ของยี่ห้อ พี ซี อี เลย อ่ามามุมนี้บันไดเป็นบันไดแบบพับได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ประตูทางเข้าเป็นแบบ กดรหัสก็ได้ หรือว่าจะเป็นใช้ fingerprint ลายนิ้วมือก็ได้นะครับ ประตูทางที่สอง ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เราก็ขัดตัวรถรอบๆให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาขึ้นจากทางประตูหน้ารถนะครับ คันนี้มีอยู่ประตูสองบานนะครับ บานหน้ากับบานหลังนะครับ เดี๋ยวมาขึ้นบานหน้านะครับ ก็อันนี้ก็เป็นระบบ กดปุ่มนะครับ ใช้เลขรหัส โอเค ครับ ก็วันนี้เราขึ้นมาที่ รถ Spartan นะครับ Manor นะครับ จากภายนอกกับมาพอมาถึงภายในเนี่ย จะมีเอ่อ feeling เนี่ย แตกต่างกันเลยโดยสิ้นเชิงนะครับ ข้างนอกจะดูเป็นรถวินเทจรถโบราณ ห้าสิบหกสิบ ปีเป็นรถคุณปู่ พอขึ้นมาปุ๊บ ข้างในเนี่ยจะเป็นแนว modern เลย คันนี้นะครับคอนเซปต์ของคันนี้ของนักออกแบบที่เขาออกแบบมานะครับ คันนี้ก็จะออกแบบมาถึงความแตกต่างระหว่างภายนอกภายใน ข้างนอกเก่าข้างในใหม่ นะครับ ก็ถ้ามาเริ่มต้นจาก layout นะครับ ด้านหน้าตัวรถเนี่ยครับของ layout เดิมเนี่ยครับของทางรถสปาร์ตันที่ออกแบบมา หกสิบ ปีเนี่ยจะเป็นโต๊ะกินข้าวแล้วก็มองออกไปเป็น ด้านนอกเป็นเห็นวิวด้านนอกนะครับ ผ่านผ่านกระจกหน้าต่างนะครับ ส่วนคันนี้เราออกแบบ layout ใหม่ก็คือว่าอันนี้ถ้ามัน sofa bed นะครับ ก็เป็นทั้งโซฟาเป็นทั้ง bed เป็น fixed bed ได้เลย ขนาดของตัว fixed bed คันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่นอนได้ สองคนเลยนะครับ ก็มีม่านสามารถมองออกไปเห็นวิวด้านนอกได้ แล้วก็เลื่อนมาถึงทางด้านนี้นะครับ คันนี้เราจะออกแบบมาโดยไม่มีไม่มีห้องครัวนะครับ คอนเซปต์คันนี้ก็จะเป็นห้องนอนสำหรับครอบครัวแล้วก็เป็นโต๊ะทำงาน กินข้าวอยู่ในโต๊ะเดียวกันนะครับ คอนเซปต์การออกแบบดีไซน์ก็จะเหมือนปีกเครื่องบินนะครับก็ถ้ามองขอบของ countertop ของคันนี้นะครับ ก็จะมาเป็นแนวเหมือนเครื่องบินเลยเหมือนปีกเครื่องบินเลย ฝั่งซ้ายของผมนะครับ ก็จะมีเตียงด้านล่างนะครับสำหรับนอนหนึ่งคน แล้วด้านบนสำหรับเด็กหรือเป็น ผู้ใหญ่ตัวเล็กๆก็ได้นะครับรองรับน้ำหนักได้ประมาณ เจ็ดสิบกิโล คันนี้ก็รวมๆแล้วนะครับ ก็เตียง fixed bed นอนได้สองท่าน มี single bed ที่เป็นเป็น bunk bed เป็นเตียงสองชั้นเนี่ยก็นอนได้อีกสองท่าน รวมแล้วก็ได้อยู่ถึงสี่ถึงห้าท่านได้เลย คันนี้พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลย ครับ แล้วก็จะมีนี่ซิงค์น้ำนะครับ ตัวซิงค์ก็จะออกแบบเป็นสีดำ ข้างล่างก็จะมี ถังขยะมีที่เก็บอุปกรณ์ ต่างๆอยู่ทางด้านนี้ คันนี้เนี่ย feeling ของการออกแบบเนี่ยก็จะทำให้เหมือนเรา feel เหมือนว่าเป็นบ้านเลยนะครับ บ้านอยู่ริมริมชายหาดเรามาถึงถึงโซนก่อนถึงโซนห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นโซน เก็บของนะครับ ก็จะมีสามารถเก็บของเครื่องใช้ต่างๆได้เลย ก็จะมีตู้เสื้อผ้า ตู้เก็บกุญแจ ตู้เก็บของใช้ต่างๆนะครับ อยู่ทางมุมนี้ นะครับ คันนี้ยังไม่เอาตู้เย็นมาใส่นะครับ ถ้าตู้เย็นใส่ได้ก็จะสามารถเก็บอยู่ช่องนี้ตู้เย็นไมโครเวฟได้ ตอนนี้เรามาอยู่ถึงโซนห้องน้ำแล้ว โซนห้องน้ำอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแยกนะครับ ก็จะเป็น ห้องน้ำที่มีชักโครก หนึ่งจุด แล้วก็ห้องน้ำที่เป็นห้องอาบน้ำที่มีอ่างอาบน้ำคันนี้น่าจะเป็น รถบ้านคันเดียวเลยนะครับที่ในเมืองไทยที่มีห้องอาบน้ำแล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยก็มุมห้องน้ำเนี่ยห้องอาบน้ำนี่ค่อนข้างใหญ่เลยคือก็สามารถจะอาบน้ำอยู่ในมุมนี้ก็ได้ นะครับก็จะมี shower ตรงนี้อาบตรงนี้ได้อีกท่านหนึ่งก็สามารถแช่น้ำได้ในเวลาเดียวกัน เดี๋ยวผมลองขึ้นไปยืน นั่งในอ่างอาบน้ำให้ดูนะเนี่ย ก็ ไซส์นะครับก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับก็เหมาะกับรถบ้านคันนี้ได้เลย แถมก็มี ชุด ซิงค์น้ำสามารถล้างหน้าแปรงฟันพร้อม กระจก เข้ารูปเลยนะครับ อย่างอย่างด้านหลังกระจกเนี่ยก็จะมาก็คือจะเป็น กระจกของเดิมของรถเลยครับแล้วเราก็ติดกระจกสองหน้าไป ทางนี้ก็จะเป็น ประตูนะครับเป็นประตูบานเลื่อนนะครับ เป็นสไลด์บานเลื่อน ก็สามารถ ล็อกจากทางนี้ได้เลย ตรงนี้ก็จะมีชุดล็อก ข้อดีของการออกแบบนี้ก็คือคนที่เข้าห้องน้ำเนี่ยก็สามารถเข้าจากทางประตูหลังโดยไม่ไปรบกวนคนที่พักผ่อนอยู่หรือว่าทำกิจกรรมด้านหน้าอยู่เลย นะครับก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวของทั้งผู้ที่ใช้ห้องน้ำแล้วก็ผู้ที่ใช้ห้องนอนเป็นห้องพักผ่อน ก็อันนี้นะครับเป็นประตูหลังเลยนะครับเราก็สามารถเดิน เดินออกไปทางด้านนี้ได้เลยโดยไม่ต้องไปพึ่งถึงด้านประตูหน้าหรือต้องเดินผ่านคนที่เขาพักผ่อนอยู่ โซนห้องน้ำเนี่ยเราออกแบบแบบ three in one เลยหนึ่งก็คือว่า ชักโครกไว้ถ่ายนะครับสองอาบน้ำ shower สามก็เป็นห้องแต่งตัวในตัวนะครับก็เป็น three in one เดี๋ยวเรามาดูว่าฟังก์ชันการแต่งตัวตรงนี้เนี่ยเราทำยังไงได้บ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันลับของรถ Spartan คันนี้นะครับก็คือจะเป็นฟังก์ชันชั้นวางของเวลาจะแต่งตัวนะครับเราก็ ตัวชั้นนี้ก็จะหลบอยู่ทางข้างประตูนะเราก็สามารถ วางของกระเป๋าตังค์ มือถือเข็มขัดอะไรดังนี้ได้นะครับก็เพิ่มความสะดวกในการเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อลงไปประกอบกิจกรรมต่างๆได้ด้านนอกอีกครั้งนี่คือทั้งหมดของรถ Spartan Manor ที่ผลิตขึ้นในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด และถูก renovate โดยทาง Streamline นะครับท่านใดสนใจรถคันนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาทางช่องทางต่างๆไม่ว่า YouTube Facebook หรือทาง TikTok นะครับเรามีทีมงานตอบคำถามของทางทุกท่านทั้งหมดเลยนะครับก็วันนี้ผมเบนซ์ Streamline ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ